การบำรุงพืชในคลิปนี้คือการนำธาตุอาหารจากพืชหรือจากผลไม้ที่เราทานและเหลือทานนะคะนำมากลับมาบำรุงพืช เพื่อเร่งให้พืชหรือต้นไม้ที่เราปลูก เร่งกระตุ้นให้เจริญเติบโตได้เร็วยิ่งขึ้นทำให้ลำต้นสมบูรณ์ มีใบที่สวยงาม ซึ่งจะช่วยให้ประหยัดต้นทุนในการบำรุงพืชผักได้อีกด้วยค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่าจะพาเพื่อนๆมาทำน้ำหมักผลไม้เพื่อใช้บำรุงต้นไม้กันนะคะ ไปชมกันค่ะ อาจจะมีบางภาพไม่ชัดเจนนะคะ เพราะถ่ายภาพการทำน้ำหมักตอนหัวรุ่งค่ะ กล้วยแช่อยู่ในตู้เย็นนานแล้ว วันนี้จึงเอามาทำน้ำหมักนะคะ ก็มีผลไม้หลายชนิด นอกจากมีกล้วยแล้ว มีแคนตาลูปและแอปเปิลซึ่งเป็นผลไม้ที่เหลือจากงานเลี้ยงนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้ วันนี้จึงนำมาทำน้ำหมักผลไม้ ชิ้นไหนที่ใหญ่ๆอยู่ก็หั่นให้เล็กลงมาหน่อย จะได้ย่อยสลายได้เร็วขึ้นในถังนี้ก็คือกากน้ำตาลค่ะ ย่าย่าจะซื้อมาใช้มาไว้ก่อนนะคะ เป็นถังใหญ่ แล้วค่อยแบ่งมาใช้ทีละครั้งครั้งไป ก็จะสะดวกค่ะ อัตราส่วนการนำมาหมักนะคะ ผลไม้ สามกิโล กากน้ำตาล หนึ่งกิโล ส่วนน้ำนั้นใส่พอท่วมผลไม้ เราก็จะได้น้ำหมักที่มีความเข้มข้น และมีกลิ่นหอมค่ะ เทกากน้ำตาลลงไปบนผลไม้ที่เราหั่นแล้ว โดยเกลี่ยเกลี่ยกากน้ำตาลไปให้ทั่วผลไม้ เพราะเดี๋ยวพอเราเทเสร็จเราต้องคนนะคะ ก็เราเกลี่ยเกลี่ยไปก่อน ให้ทั่วทั่วผลไม้ที่เราหั่นแล้วนะคะ อ่าให้เกลี่ยให้ทั่วแบบนี้เลย กากน้ำตาลที่ก้นหม้อ ใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วก็ล้างกากน้ำตาล เพราะเมื่อกี้ในผลไม้เรายังไม่ใส่น้ำค่ะ ก็ใส่น้ำในขั้นตอนนี้เลย ล้างกากน้ำตาลที่ติดก้นหม้อ เทใส่ลงไปในผลไม้ หลังจากนั้นคนกากน้ำตาล น้ำ ผลไม้ให้เข้ากัน แล้วนำไปเทลงในถัง ซึ่งสะสมไว้ก่อนแล้ว ปุ๋ยหมักน้ำผลไม้นี้นะคะ เราสามารถทำสะสมได้ นี่ไงคะ เปิดถังมาก็มีฝ้าเต็ม ฝ้านี้มีประโยชน์ต่อต้นพืชนะคะ เทรวมกับของเก่า แล้วก็หมักต่อไปได้อีกค่ะ หมักต่อไปโดยนับครั้งของของใหม่นะคะ เราไม่ต้องนับครั้งว่าที่ครั้งก่อนเราทำมากี่วันแล้ว เริ่มนับหนึ่งใหม่ณวันนี้ ใช้เวลาหมักประมาณ สี่สิบห้า วันขึ้นไป หรือเปิดดูตอนที่เราจะใช้ หากมีกลิ่นหอม ก็นำไปใช้ได้ค่ะ นี่เทลงไปรวมกันเลย เพราะถังนี้ยังมีที่ว่างอีกประมาณครึ่งถังนะคะ หรือถ้าหากเพื่อนๆไม่มีกากน้ำตาล ก็จะใช้น้ำตาลทรายแดงแทนได้นะคะ โดยนำเศษผลไม้หรือผลไม้สุกมาผสมกับน้ำตาลทรายแดงเทลงใส่ถัง ผสมน้ำ ทำวิธีการเดียวกันเลย ประมาณ สี่สิบห้า วันขึ้นไป ก็จะได้น้ำหมักที่ทำได้ง่ายๆด้วยตัวเราเอง ต้นทุนไม่แพง เราจะมีน้ำหมักไว้ใช้หลายเดือนทีเดียวค่ะ เต็มถังนี้ใช้ได้นานนะคะ เวลาใส่ถังอย่าใส่จนเต็มนะคะ ให้เหลือที่ว่างไว้ประมาณหนึ่งนิ้ว เพื่อไว้เป็นที่อยู่ของอากาศค่ะ อากาศจะได้ถ่ายเทในถังนี้ ฝาถังย่าย่าปิดไว้หนึ่งเดือนแล้วนะคะ ของเก่า เดี๋ยวจะทำความสะอาดค่ะ ปิดฝาถังให้สนิท แล้วทำความสะอาดฝาถัง ให้เรียบร้อยนะคะ วางทิ้งไว้ประมาณ สี่สิบห้า วันถึง สอง เดือน ปิดฝาถังพอสนิทนะคะ อย่าให้แน่นเกินไป ถ้าเพื่อนๆปิดแน่นเกินไป สองสาม วันแรกต้องเปิดมาคนนะคะ เพื่อระบายแก๊ส แต่ถ้าเราปิดแค่พอสนิท ไม่ต้องเปิดเลยค่ะ ย่าย่าไม่ได้เปิดเลยนะคะ แค่ปิดพอสนิท ไม่ให้สัตว์หรือแมลงวันมาตอมแค่นั้นเองค่ะ หากเราผสมด้วยกากน้ำตาลจะได้น้ำหมักที่มีกลิ่นหอม ที่ย่าย่าเคยทำนะคะ หากผสมกากน้ำตาลจะมีกลิ่นหอมเข้มข้นกว่าผสมน้ำตาลทราย หรือบางครั้งอาจจะอยู่ที่สัดส่วนการใส่น้ำของเราก็ได้นะคะ บางครั้งวิธีการของแต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆค่ะ หากเรามีผลไม้เล็กน้อย เราก็ใช้ถังเล็กก็ได้ค่ะ ทำเก็บไว้และนำมาใช้ประโยชน์ให้กับต้นไม้ ได้ทั้งไม้ใบไม้ดอก และผัก ได้กับต้นไม้ทุกชนิดนั่นเองค่ะ ทั้งฉีดพ่นทางใบและราดรดลงดิน โดยผสมน้ำ หนึ่งถึงสอง ช้อนแกงต่อน้ำ สิบ ลิตร หรือให้เจือจางกว่านั้นก็ได้นะคะ หากเพื่อนๆยังไม่เคยทำหรือไม่เคยทดลองใช้ ครั้งแรกในการใช้ก็ใช้ให้เจือจางไว้ก่อนค่ะ นำไปใช้กับต้นไม้ได้สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ผลของการใช้นะคะ หากเป็นไม้ใบใบก็จะสวย เป็นไม้ผล มีผลดก ผลหวาน ทำให้ดินร่วนซุย ต้นไม้เมื่อเจอสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปก็จะแข็งแรง ไม่ขี้โรคค่ะ อย่างเช่นฝนตกเขาก็ทนได้ หรืออากาศร้อนมากๆเขาก็ทนอยู่ได้นะคะ การให้ปุ๋ยหรือการรดน้ำก็ทำตามปกติค่ะ ยกเว้นหน้าฝนไม่ต้องรดน้ำให้ต้นไม้นะคะ ผลไม้ที่เหลือแต่ไม่ใช่ผลส้มนี้นะคะ พอดีผลไม้ใส่ถังหมดแล้วค่ะ ผลไม้ที่เหลือแต่ละวันที่เราทานนะคะ อาจจะเป็นเปลือกหรือเนื้อในที่ทานไม่หมดก็เอามาทำน้ำหมักไว้ใช้ในสวนได้ค่ะย่าย่าคิดว่าวิธีการทำบางคนอาจจะรู้แล้วนะคะ ส่วนเพื่อนๆมือใหม่ที่ยังไม่รู้ก็สามารถเอาไปทำเพื่อใช้ประโยชน์ในสวน ใช้กับต้นไม้ใบสวยหรือใช้กับพืชผักอื่นๆได้ทั้งนั้นเลยค่ะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย